ย้อนกลับไปในปี 1970 ตอนที่ญี่ปุ่นจัดงาน World Expo ครั้งแรกในเอเชีย มีคนมาดูกว่า 64 ล้านคน ญี่ปุ่นต้องการแสดงให้โลกเห็นว่าพวกเขาไม่ใช่แค่ประเทศที่เพิ่งฟื้นตัวจากสงคราม แต่เป็นประเทศที่กำลังก้าวเข้าสู่อนาคต เคนโซทังเงะสถาปนิกชื่อดังออกแบบหลังคายักษ์ Big Roof สะท้อนถึงเทคโนโลยีและอนาคต แต่แล้ว Taro Okamoto ศิลปินผู้หนึ่งก็มาบอกว่าอนาคตที่ไม่มีจิตวิญญาณ มันจะเป็นอนาคตที่น่ากลัว นี่ไม่ใช่การร่วมมือในการทำงานเลยนะครับ แต่มันเป็นการปะทะทางด้านความคิดและก็ปรัชญาการออกแบบ มันเหมือนธรรมชาติกับเทคโนโลยีกำลังต่อสู้กันครับ
จากที่เดินเข้าไปชม museum ข้างในมีแสงสีเสียง มี prop มีบรรยากาศ นอกจากนี้เนี่ย Expo Park ผมว่าก็มีบรรยากาศที่ดีครับ จากที่ไปเดินเล่นรอบๆแถวนี้มาเนี่ย ผมคิดว่าการสร้าง Activity ขนาดใหญ่เนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่เป็นการพัฒนาเมืองในแบบหนึ่ง เมื่อโครงการจบไปแล้ว เมืองก็ยังสามารถมาใช้พื้นที่นี้ต่อได้ครับ แล้วก็เป็นการสร้างความเจริญให้กับชุมชนด้วยครับ
ในยุคนี้ที่ทุกอย่างมันดูเหมือนกันไปหมด เทรนด์คือตัวที่กำหนดทุกสิ่ง แต่ Okamoto เตือนเราว่าการออกแบบที่แท้จริง ไม่ใช่การทำให้คนพึงพอใจเพียงอย่างเดียว บางทีเราต้องกล้าทำลายกรอบเดิม กล้าถามคำถามใหญ่ ๆ กับสังคม ถ้าเราเลือกสร้างเฉพาะสิ่งที่คนอยากจะเห็น เราก็จะไม่มีวันเจอสิ่งใหม่ และนี่แหละครับ คือพลังของการออกแบบที่แท้จริง